เรียนท่านประธานกฤษชีวธรรมนนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวแหลมฉบังและผู้ประกอบการ โลจิสติก ค่ะจาก ภาพ ที่เห็นนะคะ จากการที่ท่านสมาชิก หลายๆพรรคได้พูดมานะคะว่าโครงการ Land Bridge นั้นมีประโยชน์มากมาย และชาวแหลมแหลมฉบังของเราเนี่ยก็ยังรอคอย ที่จะมีโครงการดีๆที่จะมาเชื่อมโยงระหว่างอันดามันและอ่าวไทยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ เรากังวลก็คือว่า ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นของ ผู้ประกอบการที่จะต้องเพิ่มขึ้นซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรือมาจากยุโรปแล้วอ้อม มายังแหลมฉบังเลยเนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย ค่า handling ต่างๆหนึ่งเท่าตัว แต่ถ้าต้องไปแวะ land bridge แวะฝั่ง อันดามันแล้ว ต้องมีการขนส่งเคลื่อนย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกสองเท่า อยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยว่าใครจะต้องเป็นผู้ รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ต่อไปนะคะ จากสไลด์แผ่นที่สองเนี่ยจะเห็นว่า ระยะทางทั้งหมดจากฝั่ง อันดามันมาถึงอ่าวไทยเนี่ยใช้ระยะทางแปดสิบเก้ากิโลเมตรนะคะตรงนี้อยากจะตั้งข้อสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยจะมีการใช้ระยะเวลาขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยการ ขับอ้อม มายัง สิงคโปร์เนี่ยมายังแหลมฉบังเนี่ยใช้เวลาแค่เพียงสองวัน ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ ทางรัฐบาลช่วยดูด้วยว่าจะทำยังไงให้ระยะเวลาสั้นลง และใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า มันไม่คุ้มค่ากับการที่เรือจะแวะ และเสียเวลาในการขนส่งระหว่างระยะทางตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ เรือเอ่อเรือสินค้าไม่มาแวะค่ะขอภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพต่อไป เรากำลังพูดถึง One Belt One Road ที่ รถไฟมาจากยุโรปแล้วก็กำลังจะเชื่อมโยงมาถึง ภาคใต้เราแล้วก็ไปถึงสิงคโปร์ ตรงนี้ ก่อนอื่นอยากต้องอยากจะตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยรางรถไฟของไทยลาวเนี่ย ของลาวกับของไทยเนี่ยเราใช้มาตรฐานเดียวกันหรือยัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรากำลังเสียเปรียบ เสียเปรียบให้กับลาวอยู่เรื่องข้อตกลงทางถนน นะคะ เสียเปรียบอย่างไร เวลาที่ สินค้าไทยไปถึงท่านาแล้งจะต้องทำการ ทอย รถบรรทุก แล้วเข้าไปฝั่งลาวแต่ปรากฏว่ารถบรรทุกที่จะต้องเข้าไปฝั่งลาวเนี่ย จะต้องใช้ รถบรรทุกของลาวเท่านั้นรถบรรทุกไทยไปถึงได้แค่ชายแดน นี่เป็นการเสียเปรียบของ เอ่อทางข้อกำหนดทางถนนที่ไทยเสียเปรียบลาวแต่ตรงกันข้ามรถบรรทุกของลาวเนี่ยกลับสามารถวิ่งผ่านเข้ามาในชายแดนไทยได้โดยที่ไม่ต้อง เอ่อเปลี่ยนถ่ายรถบรรทุก ก็อยากจะให้รัฐ รัฐบาลเนี่ยไปดู ข้อกำหนดตรงนี้ด้วยเพื่อที่ไทยจะได้ไม่เสียเปรียบดังนั้น ข้อที่ว่า One Belt One Road จะมาไทยหรือไม่ จะขึ้นอยู่กับโครงการ Land Bridge เนี่ยจริงหรือเปล่าอันนี้เนี่ยต้องไปดูเรื่องความเสียเปรียบในระยะยาวด้วยรวมถึง การก่อสร้างถ้าเราต้องใช้ การก่อสร้างแบบ ที่เป็นสัญญาแบบ พี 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 เนี่ยค่ะ แล้วมีการร่วมทุนเกิดขึ้นเนี่ยอยากจะให้ไปดูเรื่อง สิทธิประโยชน์เหนือพื้นดินห้าสิบปีที่ไทยเนี่ยอาจจะตกเป็นเมืองขึ้นของ เอ่อประเทศที่มาร่วมทุนได้ที่จะต้องเสียสิทธิประโยชน์เหนือพื้นดินเนี่ยถึงห้าสิบปี ก็ ฝากข้อสังเกตไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ ถ้าโครงการ Land Bridge เกิดได้จริงแล้ว เอ่อพิจารณากันอย่างรอบคอบก็ เราก็จะขอสนับสนุนค่ะขอบคุณมากค่ะ